ดวงชะตามิใช่ประกาศสิทธิ์ เป็นเพียงเครื่องบอกทิศทางที่หมาย รู้ว่าเคราะห์ไม่ประมาทเคราะห์คลี่คลาย รู้ได้โชคเร่งขนขวายจะได้เอ่ย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chuda พยากรณ์นะคะ ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปดูดวงประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวราศีธนูหรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีธนูนะคะ จะเป็นการพยากรณ์ในภาพรวมค่ะ ตลอดระยะเวลาทั้ง สามสิบเอ็ด วันหลังจากนี้ การโคจรย้ายของตัวดวงดาวในแต่ละช่วงวัน จะส่งผลถึงการเปลี่ยนแปลงกระเรือนชะตาของตัวท่านในด้านไหน ก็สามารถที่จะฟังคลิปนี้เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันค่ะ ซึ่งเราใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาเป็นการพยากรณ์นะคะ สามารถฟังได้ทั้งความเป็นราศีและตัวลัคนาเกิดค่ะ ชาวราศีธนูหรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีธนูนี้นะคะ ท่านมีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำราศีค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้ดาวพฤหัสโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีเมษรวมกับตัวพระราหู ส่งผลให้ทิศทางของดวงชะตาของตัวท่านก็มีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลง ดาวพฤหัสได้ตำแหน่งของความเป็นราชาโชค ส่งผลดีกับเรือนชะตาของตัวท่าน เป็นช่วงที่เจ้าชะตาจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลง มีโอกาสใช้ศักยภาพความรู้ความสามารถตามสติปัญญาที่ท่านมี ในการแสวงหาโชคโอกาสความสำเร็จต่างๆ เป็นช่วงแห่งการริเริ่มลงมือทำสิ่งใหม่ๆด้วยนะคะ โดยเฉพาะในช่วงของกลางเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปนะคะ ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้ามาทำมุมถึงตัวดาวพฤหัส ส่งผลดีกับเรือนชะตาของตัวท่านในช่วงของหลังจากวันที่ สิบแปด สิงหาคมเป็นต้นไปค่ะ ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้นะคะ จะมีการโคจรย้ายของตัวดวงดาวในการเปลี่ยนแล้วก็ย้ายราศี ซึ่งมีความสำคัญกับเรือนชะตาของตัวท่านด้วย เริ่มต้นกันในวันที่ สิบแปด สิงหาคม ดาวอาทิตย์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีสิงห์ ในวันที่ สิบแปด สิงหาคม ดาวอังคารจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีกัน ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ดาวศุกร์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีกรกฎค่ะ ในช่วงเดือนนี้จะมีการโคจรย้ายของตัวดวงดาวเพียงแค่ สาม ดวงนะคะ แต่ละดวงก็จะให้นิยามความหมายที่แตกต่างกันไปค่ะ เรามาเริ่มต้นกันในวันที่หนึ่ง วันที่สอง สิงหาคม โดยเฉพาะในช่วงของวันที่หนึ่งนี้ดวงโชคลาภของเจ้าชะตาก็จะมีความโดดเด่นค่ะ เจ้าชะตาจะมีโชคลาภที่จะได้จากตัวเลขในธนบัตร หรือโชคลาภที่จะได้จากคู่ครองคนรักหรือเพศตรงข้าม ในวันที่สาม วันที่สี่ สิงหาคม ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวัง เกณฑ์การเดินทางการเข้าสังคมนะ อาจจะมีเรื่องราวของความเดือดร้อน หรือมีเหตุทะเลาะเบาะแว้งปากเสียงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะในช่วงของวันที่สี่ ให้ระมัดระวังค่ะ อาจจะมีเรื่องราวของความหงุดหงิดรำคาญใจที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างท่านกับผู้ใหญ่ ในวันที่ห้า วันที่หก สิงหาคม ในช่วงระยะเวลานี้ เจ้าชะตามักจะมีโชคโอกาสความสำเร็จ เกณฑ์การเดินทางการเข้าไปติดต่อเจรจาขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ หรือมีเกณฑ์เข้าไปนะคะ เอ่อ ติดต่อผู้ใหญ่ในช่วงระยะเวลาของสองวันนี้ จะมีจังหวะทิศทางในด้านดี มีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุน มีโอกาสได้โชคลาภฟลุกๆด้วย ในวันที่เจ็ด วันที่แปด สิงหาคม เจ้าชะตามักจะมีโชคจากการเดินทาง บางท่านก็มีโชคลาภจากบริวารลูกน้อง หรือคนที่อ่อนวัยกว่า การติดต่อการสื่อสารการเจรจา จะมีจังหวะทิศทางในด้านดี ส่งผลดีถ้าเจ้าชะตาจะมีเกณฑ์ของการเข้าไปเจรจาขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ จะมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนอุปถัมภ์ในดวงชะตาของตัวท่าน ในวันที่เก้า วันที่สิบ สิงหาคม ในช่วงระยะเวลานี้ เจ้าชะตามักจะมีโชคลาภฟลุกๆอยู่เสมอ อุปสรรคปัญหาศัตรูคู่แข่งขัน หรือโรคภัยไข้เจ็บ หรือเรื่องราวของความยุ่งยากลำบากใจ ก็อาจจะไม่ส่งผลกับเรือนชะตาของตัวท่านในช่วงระยะเวลานี้ เป็นช่วงที่ศัตรูแพ้ภัยค่ะ ใครที่คิดไม่ดีหรือคิดอาฆาตพยาบาทกับเรือนชะตาของตัวท่าน เรียกว่าไม่สามารถทำอะไรกับดวงชะตาของท่านได้ กลับกลายเป็นให้ผลดีค่ะ ในวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิงหาคม ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตามักจะมีโชคที่จะได้จากคู่ครองคนรักหรือเพศตรงข้าม บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ได้ของขวัญของกำนัลหรือของที่ถูกใจจากคู่ครองคนรัก แต่ก็ต้องระมัดระวังนะคะ ท่านใดที่เขาเรียกว่าอยู่ในสถานที่นะคะ ลับหูลับตากับคนนะที่ไม่ใช่คู่ของเรา ก็อาจจะต้องระมัดระวัง อาจจะมีเรื่องราวของความเสื่อมเสีย ความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ บางครั้งก็จะกลายเป็นประเด็นทำให้เจ้าเจ้าชะตาเอง จะมีข้อพิพาทกับผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัว ให้ระมัดระวังในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะ ที่อาจจะซับซ้อนหรือความรักความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้น อาจจะสร้างความเดือดร้อนให้กับเจ้าชะตาได้ ในวันที่ สิบสี่ สิบห้า สิงหาคม ในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์ด้านดีของเจ้าชะตาก็จะเป็นในมุมของตัวโชคค่ะ บางท่านก็อาจจะมีโชคฟลุกๆที่เกิดขึ้น โชคลาภจากการเดินทาง อุปสรรคปัญหานะ ความขัดแย้ง หรือข้อพิพาทที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ ก็จะทุเลาเบาบางลงไป โดยเฉพาะวันที่ สิบห้า เจ้าชะตามักจะมีโชคฟลุกๆที่จะได้จากเพื่อนใหม่ค่ะ ในวันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิงหาคม ในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์ด้านดีของเจ้าชะตาก็จะเป็นในมุมของการเดินทางค่ะ บางท่านก็อาจจะมีโชคจากการเดินทาง แต่โชคลาภที่ได้มาบางครั้งก็อาจจะเป็นในลักษณะของทุกขลาภ ได้ลาภจากความสูญเสีย ความเสียหาย เกณฑ์การงานในช่วงระยะเวลานี้ก็มีจังหวะทิศทางในด้านดี มีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนในดวงชะตาของตัวท่าน ในวันที่ สิบแปด สิงหาคม ดาวอาทิตย์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีสิงห์ เป็นภพสุภะของเจ้าชะตา ดาวอาทิตย์จะไปโคจรร่วมกับตัวดาวพุธและตัวดาวศุกร์ค่ะ ดาวทั้งสามดวงนี้อยู่ในตำแหน่งของการตีโกนถึงตัวดาวพฤหัสและราศีของตัวท่าน ส่งผลดี ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นสุภะ ความสุข ความสำเร็จ โชคลาภ การเดินทางไกล คนช่วยเหลือ คนสนับสนุน คนอุปถัมภ์จะมีเกิดขึ้น เป็นช่วงที่ทิศทางกระแสการงานของเจ้าชะตาจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน การงานโดยเฉพาะนะท่านใดที่ทำในลักษณะของตัวแทนนายหน้าประชาสัมพันธ์จะให้ผลดี ดาวอาทิตย์โคจรร่วมกับตัวดาวพุธเป็นดาวคู่เจรจา เจ้าชะตาจะได้ใช้ศักยภาพความรู้ความสามารถไหวพริบปฏิภาณในการแสวงหาโชคโอกาสความสำเร็จ วาจาของท่านจะก่อให้เกิดทรัพย์ มีผู้ใหญ่เข้ามาเอ็นดูอุปถัมภ์ ดาวอาทิตย์โคจรร่วมกับตัวดาวศุกร์เป็นดาวคู่สมพล เจ้าชะตาจะมีความละเอียดนะคะ รอบคอบในการคิดวางแผน บางท่านก็อาจจะมีโชคนะเดินทางไกลนะ บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ของการได้ไปทำงานต่างถิ่นต่างที่หรือต่างแดน ส่งผลดีกับเรือนชะตาของตัวท่านหลังจากนี้ค่ะ ซึ่งตัวดาวอาทิตย์นะคะ จะใช้ระยะเวลาในการสถิตอยู่ในราศีสิงห์ตั้งแต่วันที่ สิบแปด สิงหาคม ถึง สิบเจ็ด กันยายนค่ะ และในวันเดียวกันค่ะ ดาวอังคารจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีกัน เป็นภพกัมมะของเจ้าชะตา ดาวอังคารจะใช้ระยะเวลาในการสถิตอยู่ในราศีกัน ตั้งแต่วันที่ สิบแปด สิงหาคม ถึงวันที่ สอง ตุลาคม เมื่อดาวอังคารโคจรเข้ามาก็ส่งผลในด้านดี เจ้าชะตาจะมีโชคนะคะในมุมของตัวการงาน บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงนะในมุมของตัวการงานที่อาจจะเกิดขึ้นฉับพลันกระทันหัน เพราะดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นวินาศและเป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นปุตตะ บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนงานค่ะ หรือไปได้งานนะคะที่เราไม่คาดคิด หรือเป็นงานที่เราอาจจะเซ็นใบสมัครไว้ รอคำสอบสัมภาษณ์ รอคำตอบรับ เมื่อก่อนหน้านี้อาจจะยังไม่มีวี่แวว แต่หลังจากที่ดาวอังคารโคจรเข้ามาอยู่ในเรือนของตัวนะการงานจะมีข่าวดีนะบางท่านก็อาจจะเป็นนะการเปลี่ยนแปลงที่เป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆก็ได้ เพราะดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนในภพความเป็นปุตตะด้วย อาจจะเป็นช่วงที่เจ้าชะตาจะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์นะคะ กล้าที่จะทำอะไรที่เราไม่คุ้นเคย กล้าที่จะเรียนรู้ หรือเป็นช่วงที่เจ้าชะตาจะพัฒนาศักยภาพของตัวเองนะในการที่จะต่อยอดความสำเร็จ ริเริ่มคิดค้นลงมือทำสิ่งใหม่ๆ ก็จะให้ผลดีกับเรือนชะตาของตัวท่านได้ค่ะ ในวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ สิงหาคม ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาจะมีโชคในมุมของตัวการงาน การงานของท่านในช่วงของสองวันนี้จะมีความโดดเด่นค่ะ นะอาจจะมีโชคฟลุกฟลุกเปิดธุรกิจค้าขายจะมีคำสั่งซื้อคำตอบรับ การเจรจานะการสื่อสารในช่วงระยะเวลานี้จะมีโชคโอกาส เจ้าชะตาจะเป็นคนที่มีความกระตือรือร้น ในการที่จะเสาะแสวงหาสิ่งต่างๆ เป็นคนที่มีความขยันนะคะ และสิ่งเหล่านี้ค่ะมันจะให้ผลดี โดยเฉพาะธุรกิจการงานที่เป็นงานใหม่ๆ หรือทำงานร่วมกับนะคะคนต่างเพศ ทำงานร่วมกับบริวารลูกน้องในช่วงระยะเวลานี้จะให้ผลดีกับเรือนชะตาของตัวท่าน หรือเป็นงานอะไรที่ทำเป็นจ็อบก็ได้ค่ะ ทำแล้วทำงานเสร็จรับตังค์และลงมือทำใหม่ในช่วงระยะเวลานี้มักจะให้ผลดีกับเรือนชะตาของตัวท่าน ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สิงหาคม ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เจ้าชะตามักจะมีโชคลาภฟลุกๆ โดยเฉพาะโชคลาภที่จะได้จากผู้ใหญ่ หรือโชคลาภจากการงานก็จะมีเกิดขึ้น อะไรที่เราไม่คาดคิดหรือเราไม่คาดฝันนะ จะมีเกิดขึ้นได้ในช่วงของสองวันนี้ อาจจะมีคำสั่งซื้อหรือมีออเดอร์มาเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้เจ้าชะตาจะมีทิศทางในด้านดี มีโชค มีโอกาสนะ ฟลุกๆที่จะเกิดขึ้น โดยเฉพาะในมุมของตัวการงานและผู้ใหญ่ มีคนเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุน ในวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สิงหาคม ในช่วงระยะเวลานี้ เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวัง เหตุปากเสียง ทะเลาะวิวาทนะ หรือมีเรื่องราวของความผิดใจ ระหว่างท่านกับผู้ใหญ่ โดยเฉพาะคนผิวขาว อาจจะมีเรื่องราวของความกระทบกระทั่งกัน ให้ระมัดระวัง สภาวะอารมณ์ จิตใจ คำพูดของเราค่ะ สื่อสารไปแล้วบางครั้งอาจจะให้ผลเสีย เป็นช่วงที่ต้องคิดมากๆ ในเรื่องราวของการที่จะสื่อสาร หรือเจรจาอะไรกับใคร โดยเฉพาะผู้ใหญ่ ในวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตามักจะมีโชค ฟลุกๆที่เกิดขึ้น ซึ่งโชคลาภก็จะได้จากผู้ใหญ่คนผิวขาว โดยเฉพาะคนที่อยู่ต่างแดน มักจะมีโชคหรือโอกาสมาให้กับเจ้าชะตาเสมอ หรือบางท่านก็มีเกณฑ์ได้ของขวัญของกำนัลหรือของที่ถูกใจจากผู้ใหญ่ค่ะ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ดาวศุกร์จะโคจรย้ายกลับเข้าสู่ในราศีกรกฎ เป็นภพมรณะของเจ้าชะตา ดาวศุกร์โคจรร่วมกับตัวพระเกตค่ะ ดาวศุกร์มีความสำคัญกับเรือนชะตาของตัวท่าน เพราะเป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นอริ และเป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นลาภะ เมื่อโคจรเข้าไปอยู่ในราศีกรกฎ อิทธิพลของดาวศุกร์จะให้น้ำหนักของความเป็นดาวอุปสรรคก่อน อุปสรรค ศัตรู คู่แข่งขัน โรคภัยไข้เจ็บ หรืออะไรที่มันไม่ดี ที่มันจะเกิดขึ้นกับเรือนชะตาของตัวท่าน มันก็จะสูญสลาย มันก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรกับเรือนชะตาของตัวท่านได้ เป็นช่วงที่เรียกว่าดาวอุปสรรค ดาวศัตรู แพ้ภัยในตัวเอง ส่งผลดีกับเรือนชะตาของตัวท่านด้วย ดาวศุกร์จะใช้ระยะเวลาในการสถิตอยู่ในราศีกรกฎ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายนค่ะ ในวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สิงหาคม ในช่วงระยะเวลานี้ เจ้าชะตาจะมีโชคในมุมของตัวการเงิน เป็นช่วงที่บริวารลูกน้องนะ หรือคนที่อ่อนวัยกว่า จะเข้ามาอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะ support ในเรือนชะตาของตัวท่าน โดยเฉพาะในมุมของตัวการเงิน จะหยิบจับค้าขายอะไรในช่วงระยะเวลาของสองวันนี้จะงอกงามค่ะ มีโอกาสได้ผลกำไร มีทิศทางกระแสการเงินดี ในวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ในช่วงระยะเวลานี้ เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวัง การมีปากเสียง เหตุทะเลาะเบาะแว้ง หรือเหตุวิวาทที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างท่านกับเพื่อนร่วมงาน โดยเฉพาะคนผิวดำแดง ประเด็นที่จะเป็นข้อถกเถียงกัน ส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องราวของตัวการเงินค่ะ ก็ต้องระมัดระวังอย่าให้ใครหยิบยืมเงินในช่วงของปลายเดือนแบบนี้นะคะ ไม่งั้นอาจจะเสียเพื่อนได้ค่ะ ซึ่งการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์ในภาพรวมของชาวราศีธนูและลัคนาราศีธนูในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ซึ่งบางครั้งก็อาจจะตรงกับดวงชะตาของบางท่าน และบางครั้งก็อาจที่จะไม่ตรงกับดวงชะตาของอีกหลายๆท่าน จำเป็นต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะรับฟังนะคะ ฝากกดติดตามในช่องของ Chuda พยากรณ์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ